สวัสดีครับ เช้าวันอังคารที่ 2 ธันวาคม 2568 นะครับ ยามเช้านะครับ ย่านนนทบุรีนะครับ เช้านี้นะครับ ที่บริเวณสะพานพระนั่งเกล้านนทบุรีนะครับ ฝุ่น PM เห็นชัดเลยนะ ขาวมัวแล้วนะครับ มันกลับมาแล้วนะครับ ฝุ่น PM รักษาสุขภาพด้วยนะครับ แรงแอบแซงทั้งซอยทั้งถนนครับ สวัสดีครับลุงสมพงษ์ครับ หากใครไม่สามารถใส่บาตรยามเช้าได้นะครับ ก็สามารถร่วมตั้งจิตอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ แล้วเดี๋ยวมาร่วมรับพรพระยามเช้ากันนะครับ เพื่อสิริมงคลที่ดีนะครับ อนุโมทนาสาธุครับ คิดถึงพี่นิดนะครับ ขอบคุณมากเลยเมื่อวาน นิมนต์ครับ
สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ
อภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ครับ ครับ อนุโมทนาบุญครับลุงครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ นิมนต์ครับ ครับ ครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สาธุครับ ครับ
ยังไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ ได้ละ นิมนต์ครับ ครับ
อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมาวัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุ